ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ มาค่ะเพื่อนๆจ๋ากบก็จะทำสับปะรดกวนนะคะเพื่อนๆกบซื้อสับปะรดแบบนี้มานะคะ เป็นคล้ายๆว่าเป็นบดๆนะคะเพื่อนๆจ๋ากบก็จะทำสับปะรดกวนนะคะ กบก็จะใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ มาค่ะเรามาเริ่มทำกันเลย อาจจะมีบล็อกอยู่ข้างหลังนะคะ เพราะว่ากบก็จะเตรียมมา ใส่แคบหมูแล้วก็ใส่สับปะรดกวนนะคะ เพื่อนๆจ๋าไปเราไปเริ่มทำกันเลย กบก็จะใส่น้ำตาลตอนนี้เลยนะคะเพื่อนๆ กบจะใส่สัก สามคัพก่อนนะคะ เพราะปกติกบ ปกติ หนึ่งกระป๋องกบใส่หนึ่งคัพนะคะ แต่กลัวมันหวานเกินไปลองใส่ สาม สามคัพก่อนนะคะ รอบนี้ทำเยอะเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ใส่เกลือ เค็มหน่อย บอกได้เลยนะคะว่าใช้เวลานานมากแน่นอน เพราะว่ากบทำเยอะนะคะ เดี๋ยวกบจะให้เขาร้อนสักนิดนึงนะคะ แล้วกบจะมาชิมนะคะ ว่ารสชาติ พอดีหรือยังนะคะ ตอนนี้เปิดเตาไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยขยับเป็นไฟกลางเนาะ ตอนที่แบบว่าน้ำงวดนะคะ กบก็จะไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า กบชิมแล้วนะคะ กบจะใส่อีกครึ่งกับครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆจ๋า ครึ่งชั่วโมง ชุบ ตอนนี้น้ำเริ่มงวดลงแล้วนะคะ กบต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่ามันกระเด็น กบก็ได้เบา เบาไฟนะ เพราะมันกระเด็นโดนมือกบ ตอนนี้กบได้ลดไฟลงมานะคะ เป็นไฟ ค่อนมาทางอ่อนนะคะ เบอร์สี่นะคะ ก็ ทีนี้ก็ หมั่นมาคนเขานะคะ โอเค หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ทีนี้เราก็ จะต้องหมั่นคนแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำเขาเริ่มงวดลงมาแล้วนะคะ แต่ก็ ยังไม่ต้องคนบ่อยนะคะ แต่ก็ คนบ่อยกว่าเดิม <laughs> ยังไงดี ก็พยายามหมั่นมาดูนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ตอนนี้เราก็จะ ไม่ห่างเขานะคะ อันนี้ก็คือตาสับปะรดนะคะ ผมก็จะตัดออกนะ ก็คือตอนนี้เราจะต้องอยู่กับเขาเลยนะคะ <laughs> เราไม่ทิ้งเขาไปไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มน้ำเขาเริ่มงวดและแห้งแล้วนะคะ กบก็จะ คนไปด้วยแล้วก็ตักตาสับปะรดนะคะ ทิ้งไปด้วย อย่างที่บอกเนาะ สับปะรดกวนเนี่ยเขาต้องใช้เวลานะคะ พวกผลไม้กวนต่างๆ ก็อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงเนาะ ทีนี้เราก็จะกบก็จะอยู่กับเขาแบบนี้นะคะ หมั่นคนเขาเพราะว่า จริงๆกระทะมันก็ไม่ติดนะคะ แต่ว่า ถ้าเราคนเขาบ่อยๆก็จะดีหน่อย มันก็จะได้แห้งทั่วถึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกบก็จะมา เจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่ เสร็จเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้ก็สองชั่วโมงเป๊ะนะคะ ผมคิดว่าพอแล้วนะคะ ปิดเตาเลย นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า สับปะรดกวนของกบ ก็เสร็จแล้วนะคะ กบก็จะพักเขาไว้ให้เย็นนะคะ แล้วค่อยใส่ ในโหลนะคะ กระปุกโหลนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปทำแคบหมูนะคะ เราก็จะไปทอดแคบหมูต่อนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกบจะให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง นี่ นี่ค่ะ มาค่ะ เรามาใส่ขวดโหลกันนะคะ นี่คือขวดโหลที่กบจะใส่นะคะ นี่ค่ะ อู้ ได้เยอะเลยนะคะ กบก็ใส่ขวดโหลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่นิดหน่อยเนาะ เหลืออีกนิดหน่อยนะคะ เราก็จะปิดฝากันนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้ว สับปะรดกวนของกบนะคะ ใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็คือหนังหมูนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่กบนำไป อ่า ต้มนะคะ ต้มแล้วก็หั่นนะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ ได้เยอะเลยเนาะ นี่กบก็กำลัง คือมันแข็งแล้วนะคะเพื่อนๆ มันแห้งแล้ว มันแห้งดีแล้ว เดี๋ยวกบก็จะมา มาแกะเขาออกนะ มันติดกันเยอะเลยอะค่ะ ก็ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ แล้วก็จะแกะให้เขาออกจากกันนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็แล้วเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ แกะเท่าที่เราแกะได้นะ โอเค เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อ ผมก็จะเปิดไฟนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เทน้ำมันลงไปเลยนะใช้น้ำมันเยอะเลยนะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาชุ่มๆ โห ใส่ลงไป เกลี่ยเกลี่ยให้เขาโดนน้ำมัน ตอนนี้กบเปิดไฟแล้วนะคะ โอเค แค่ว่าแค่นี้ก็พอดีละ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า มันก็จะเดือดขึ้นมาแบบนี้นะ เราก็จะกลับ เปิดไฟไม่ต้องแรงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า เราก็จะให้หนังมันพองๆสักนิดนึงนะคะ ค่ะ ประมาณเนี้ย เริ่มพองๆสักนิดนึง แล้วก็ปิดเตาเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วกบก็จะแช่เขาไว้แบบนี้นะคะ กบก็จะกดกดกด ตอนนี้กบปิดเตาแล้วนะคะ แช่เขาไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ให้เขาอยู่กับน้ำมันเนาะ แล้วเราก็ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ เพื่อนๆมีเวลาก็แต่กบก็แช่เขาไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่สำหรับกบก็จะแช่ไปสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยมาทอดกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆจ๋าเรามาทอดแคบหมูกันค่ะ กบก็จะเอาน้ำมันนะคะที่อยู่ในน้ำในหม้อแช่ เทลงไปเลย เปิดเตาเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้ no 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 โอเค โอเค กบว่าเยอะเกินไปนะคะ กบจะเอาน้ำมันออกสักนิดหนึ่งนะคะ เรามาทอดกันเลยค่ะ ลองใส่นิดนึงดูก่อน กบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่จ้า อันเล็กๆ น่ารักน่ารักมุ้งมิ้ง แล้วกบจะทอดเลยนะคะ ทอดเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วกบก็จะทอด กบก็จะใส่ในอันนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า หมดแล้วนะคะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้วค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆจ๋า เตาเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ากระทะมันร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆ ตักขึ้นเลย เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้าเพื่อนๆจ๋ากบก็ทำเสร็จแล้วนะคะได้สองอันใหญ่ๆเลยนะ อาจจะได้ยินเสียงเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ มาแบ่งไปกินค่ะเดี๋ยวกบรอให้เขาเย็นตัวนะคะแล้วกบก็จะเอาใส่ กล่องนะคะใส่กระปุกนะคะเพื่อนๆไปแล้วค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ